จะไม่พูด
Where are I find you? No charges.
โอ้โห สารพัดของกุ๊กกิ๊กอะมาดิมา
ลงรูปโอ้โหรูปนี้แลเซฟเก็บไว้แล้วกัน
เฮ้ยสองคนนั้นเอาไปเหมือนเดิมมั้ยเดี๋ยวกูหยิบนีออนให้
เอาโคตรแฟลตมาดิเอาโคตรแฟลตมาดิ
เอ้า เอ้ย
อยากลองวิ่งเร็วมากอะอยากอยากลองวิ่งเร็วมากอะ
เอ้ย เอ้ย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 นั่นน่ะเอาสกายมาคนหนึ่งดิหนึ่งในห้าเหมือนเดิมดิ
เอาสกายมาดิ
เออหนึ่งในห้ามาดิหนึ่งในห้ามาดิเอ้า
ไม่มีไม่มีสกาย
นอนนีออน
มีมีอะไรบ้างอะ
นี่ไงเป็นไง
โอ้ยโอ้โหเออเอา
แมวแมวฟีนิกซ์นะเบื่อไอ้เหี้ย
เออเฮียเผากันตายไอ้สัส
อ่ะ
เฮ้ยเจ็ดไม่เอาเจ็ดไม่เอาหนักเลย
โอ้โห เจ็ดเจ็ดเอาได้เจ็ดเอา
ไม่ใหญ่
นีออนเนอะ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 อย่างนั้นอะ
เจ็ดก็ได้เราเลย
อันนี้ดีกว่า
เออ
ไอ้เหี้ยหาทำ
ตัวเฮียอะไรเนี่ย
ไม่เอาเล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็น
โอ
เออไม่
เฮ้
้อะไร
เป็นเจ็ด
ยไม่โดน
เนี่ย
ไม่เอาบีไม่ตัดเดี๋ยวเมาควันไม่เอา
ไม่โดนไม่โดน
ไม่ถ้าตกถ้าตกบีมถ้าตกบีมกูเผามึงกูบอกแค่นี้กูทีม
ไม่โดนไม่โดน
<laughs> หนึ่งในห้าเหมือนเดิม
ไม่โดนพี่เชื่อผมไม่โดน
แล้วเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้กูก็พูดไหมว่าไม่โดนอ่ะมึงเห็นไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
โดน ดวงดวงผมหมดแล้วพี่พี่ดวงวันนี้ผมหมดแล้วพี่ไม่โดนเชื่อผม
เฟดเฟดที่ผ่านละ เฮ้ย <laughs> เออเอาดิวะ
เอ อ
ไม่จะบอกเลยฝันมึงไม่ตาบอดถาวรเนี่ย
บอกอยู่ไม่โดนเนี่ย วันนี้ดวงกูหมดแล้วพี่
โอ้ยโห
เออ
โอ้โห
โอลีโมลีมักกะโร
เอ้ย
ไปไปได้
นี
พี่เราเจอกับแมลงวันเหรอพี่แมลงวันเต็มเลย
อัดไฮไลท์แน่ ได้ ได้อัดไฮไลท์แน่
ไอสัตว์ไม่เป็นอะไรกูมีไฮไลท์เราอยู่แล้ว
เนี่ยเจ็ดแม่งโอ้โห มันแรงวัน
มันเทศก็มีไฮไลท์ก็มีสารพัดของกุ๊กกิ๊กไอสัตว์ตัดยังไงให้ทันก่อน
มันแรงวันเลย
เงี้ย
เหี้ยทำไมมันบั๊กกูใช้
วเงี้ยว
แมลงโมวินบอนเต็มไปหมด
พี่พี่พีพี่พีพี่พี
อะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมชักปืนยิงแม่งอะไอ้หัวร้อนเลย แบบ
skill Q คืออะไรไอ้ล็อกขาปะใช่ปะตอน
อย่างใหญ่เลย
ไอคิวคิวล็อก
ใช่ใช่สกิ
ไม่ใช่คิว
ขาใช่
เก็บปืนเพื่อนไม่ได้คือเหี้ยอะไรวะ
คิวล็อกขาซีปล่อยหมาเมาส์
อ่า skill skill สอน
อี
skill Q กับ E สามารถกดซ้ำอีกรอบหนึ่งได้ใช่ปะ
เดี๋ยวพี่ขอมันก่อนพี่ขอมันก่อนขอมันก่อนนะ
ใช่ใช่ใช่ให้มันตกเร็วให้มันตกเร็วให้มันตกเร็ว
โอเค โอเครู้เรื่อง <coughs> เราเรามีเราเรามีเรามีเราเรามีเราไม่มีเรามีเราไม่มีอ้าว
โอ้ไม่ทันแล้ว
ไม่เอานะ ไม่อยากมีตอนเนี้ยไหนๆก็ได้ตัวใหม่แล้วว่ะให้กูได้คลิปมาเหอะ <laughs> แค่เมื่อกี้ก็คลิปพอแล้วป่ะวะ
เอ๊ะ ก็นี่ไง นี่ไงนี่ไงคิดมีด
เฮ้ย อ้าวไอ้สัตว์เขาตึกเอาด้วยไอ้เหี้ยเขาเอา
เฮ้ยมามามามิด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 
มิด
ถ้าถ้ามีก็มาไอ้สัตว์ก็เอา
ไปเหี้ยตาบอดแน่
No charges.
เออ
เฮ้ยเฮ้ยอ้าวเหลี่ยมเหลี่ยมมีคนเหลี่ยม
เออ
แม่งเลยรอแม่งเลย
เฮ้ยพี่พี่ที่เดียว
เหี้ยนี่เหลี่ยมไปก่อน
Last player standing.
อ้าว อ้าวไอ้พวกไอ้พวกส้นตีน
Down.
อ่าไอสัตว์ได้ได้ได้เลย
ไอ้พวกเหลี่ยม
อุ้ย
Make their fear your weapon.
It's on now bitch
มากูไม่เล่นละมีดอ่ะมาดิ
อืม It's on now bitch มึงเหลี่ยมกูวิสัตว์
ไอ้สัตว์นี่เลยเฮียปืนเฮียนี่
ต้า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 
กูว่าไม่ใช่นะเรากดตีห้าเราต้องเจอตีห้าดิวะ
ต้าไอ้ต้า ไอ้ต้าต้าไอ้ต้า
ว่าว่าว่า
มาต้ามา
อะไรอะ
มึงเจอกูได้ไอ้สัตว์แค่นั้นแหละ
ต้ามาต้า
จัดไปดิ
Find you. Find you.
เฮ้ย
เฮ้ยทำให้มันตาบอดถาวร
เฮ้ยอย่าบังกู
โอ้โหหมากี่ตัววะน่ะ
<laughs> มาแม่ง
โคตรหมา
<laughs> โคตรพ่อโคตรแม่หมา
เฮ้ยโอ้โหมันตาบอดถาวรแล้วเหรอ
เฮ้ยแฟนดี
เอ้า
เฮ้ยใครแบกใส่หัวกูวะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ย
เหี้ย
เหี้ย
กูเห็นนะ
มันรอรออย่าพีกอย่าก้มเลยก้มเว้ยก้ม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 วิ่งไปแล้วก้มวิ่งไปแล้วก้ม
One enemy remaining.
เออนั่นแหละ
อยู่ mid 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 เดินขึ้น mid ไปแล้วเดินขึ้น mid ไปแล้ว มองตัวเฟซไปเลย อ่าใครจะเรียกพวกกูนะฮะไม่ใครเรียกพวกกูนะไอ้สัตว์นะแล้วส้นตีนอะไรอ่ะฮี่
เรียบร้อย
This fight isn't over until we are
มันรู้จักมันรู้จักโค้ชทีมดีเคป่ะไอ้สัตว์มึงก็มาดิ
มันย่อมาจากอะไรวะพี่
ขอเข้าสังกัดนะครับผมอยู่สังกัด
ไม่รู้กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทีมกาก
เด็กโคงเหรอ
กูก็ไม่รู้มัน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 
ดีเคทีมกาก
มันมีชื่อเต็มอยู่อะ ที เค เอ จี แต่กูไม่รู้แม่งย่อจากอะไร
ไม่รู้อ่ะ ที เค อะไรไม่รู้จักรู้จักแต่ วี เค โทษที
นะอะไรนะ บี เค
วี เค อ่ะ
บี เอ็นเค
ดูให้ตาย
ไม่ไม่ไม่คุณจะไม่พูด บี เอ็น เค แล้วกัน
รู้จักแต่ วี เค
เพราะว่า stream อยู่
รู้จักแต่วี เค
stream อยู่ถ้าถ้าถ้ากูพูดเมื่อไหร่เดี๋ยวว่ากูโดนโอตะถล่ม แล้วกูจะไม่พูด
Find you.
โอ้โหโหโห
โอ้โห
โหสแกน
สารพัดของกุ๊กกิ๊กอะมาดิมา
ไม่เกิดสี่พร้อมกันนี่พี่
เฮ้ยหลังหลังหลัง
Last player standing.
วิ่งยิง It the best เดี๋ยวแป๊บนึงผิด skill
กดตีค้างเนี่ยกดตีแล้วกดคลิกซ้าย
ใครมันติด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 อัพดาร์วะ
พี่มันเป็นแมลงวันพี่
โอ้ย
อีกทีหนึ่งที
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ ulti แล้วว่ะไอ้สัตว์
ไอ้หน้าหนัง หี
Last round in the half.
ทาง
ตีพร้อมกันตีพร้อมกันอ่ะเนี่ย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 
ulti ไปแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้พี่ ulti ไปแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนที่เดินนะตีเนี่ยมามายืนมิดเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตีให้เดี๋ยวตี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีมิดเฮ้ยอันตีทีละคนพอมันจะได้ไม่ไอ้นี่มันได้ไม่ทับ
ระวังมันเข้าหลังด้วย
เออเอ้ยเนี่ยคนหนึ่งคนหนึ่งอันตีอันตีเลยนะคนหนึ่งอันตีเลยนะมาเดี๋ยวอันตีให้เดี๋ยว
เอ
เดี๋ยวผมไปดูไป่ด้วยนะ
อต้อง ulti ต้อง ulti โดน top mid หนึ่งโดนไอ้นี่หนึ่งโดนลิงหนึ่ง
งั้นเดี๋ยวอาติขวาให้
โอเคงั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่สแกนให้เดี๋ยวพี่สแกนให้เดี๋ยวพี่สแกนให้
They are
ไม่ต้องไม่ต้องโยนสแกนเดี๋ยวกูสแกนให้
ระวังหลังแตกอะ
มึงรีบกดไป ulti อ่ะเอ้ย
มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
รีบกดเกิน ulti อ่ะ
เฮ้ยมันหาย
เอ
รู้แล้ว
ถ้าหายได้ก็เอ เอ๊ะฮะ อยู่อยู่อยู่เอเราอยู่เอเราอยู่เอเรา
เออ ไม่ตาย
Spike planted.
เฮ้ยไม่มีใครมา
There.
พุ่งนั้นหนึ่ง
เว้ย
เฮ้ย
ไปพี่
มิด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 
บอกแล้วไม่มีใครดูให้เลย
มิดตัวหนึ่งในไทยตัวหนึ่ง
มันมันอยู่ตรง
ที่โฟครบ เข้าไปเลยไม่ต้องสนใจอะไรแล้ว
I'll find you.
เฮ้ย
เฮ้ย
เออเอาเอาเอา
เฮ้ยโอ้โหในท่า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 
โอ้
ฝันละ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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เชี่ย แขน
Switching sides.
ไม่แต่กูไม่คิดว่ากูจะเล่นตัวใหม่จริงไงเฮียกูนึกว่ามันจะไปออกกับออกบีประตูอย่างเงี้ย
กูแขน
ต้า
<laughs> นึกว่าหนึ่งในห้า
ลูกซองต้าลูกซอง
ลูกซอน
Anyone feeling generous? Reload.
ต้องไปฟังเกาหลีแล้วว่ะตอนเนี้ยเสียงเกาหลีเป็นไงวะอยากฟังวะ <coughs> ใครมีแล้วอัพครับด่านนี้เชิญเลยครับ
ได้ได้ได้เดี๋ยว line up ให้
พีจีเหรอวะ
Line up C line up A line up A
ฮะ
line up A
ผมมี line up สี่อ่ะเอ้ยผมมี line up B
เข้าเข้าบีก่อนเข้า บีก่อนเข้าบีก่อนก็ได้เข้าบีก่อนได้ไม่ไม่ทันละ
มี line up B มี line up B
มี line up A
เอก็ได้
งั้นเดี๋ยว line up B เป็น line up ที่เพิ่งเพิ่งเพิ่งเจอเมื่อกี้เลย
เช็คมิดฮะเช็คอินฮะ เช็คมิดฮะเช็คมิดฮะ
I'll find you.
พี่เราคิดเราคิดเหมือนกันแต่ว่าใจตรงกัน
มิดมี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 ตัวหนึ่ง
Enemy A. Dropping spike.
นี่นี่นี่พี่ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหน
โอ้ย ไปเองก็ได้วะ
อ๋ออ๋ออ๋อโทษที
Alive.
ไม่ได้เช็ค
Bring them down.
เฮ้ยพัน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 อยู่นี่
There.
เข้ามาเลยหนึ่ง
Planted. Bring them down. Oh.
เดี๋ยวละเอ้ยโอเครู้เรื่อง
Last player standing. Where are you? Mark one.
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนเลยหัว
ว่ะ
เว้ย
เอวเอวมันดีกว่าเอวมันแบบ
โดนเลยหัวเฉยกู นี่กี่คลิปวะน่ะที่กูเล่นจากพวกมึงแล้วกูได้คลิปแต่ได้กี่คลิปวะน่ะ
เออ
เกินสี่คลิปวะนะ
นี่
stream แบบเมื่อวานน่าจะได้ประมาณสามหรือสี่คลิปวันนี้ได้แน่แล้วหนึ่งคลิปจากสี่แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นคลิปที่สอง
เข้าเอเข้าเอเข้าเอ
เข้าบีอะเมื่อกี้เข้าเอแล้วไม่รอด
ทำไมรู้สึกว่า skill E มันมีขนแล้วแบบตัวมันน่ารักมากเลยวะ
มีอะไรนะขน
มันดูนุ่มนิ่มอ่ะพี่
<laughs> พอมีขนแล้วกูพอมีขนแล้วกูคิดไปอย่างอื่นแทนว่ะ <laughs> จิตใจกูที่ตกกระบอกจริงๆ กูไม่กลับฟะละ
Where are you?
มิดมี
เรียบร้อยเรียบร้อยเจอตาบอด
Here.
ตาบอด
Where are
ไอบอด ไอบอดไอบอด
Found one.
ตาบอด
เอ้ยสไปอยู่กับใครแพนสไปก่อนสไปอยู่กับใคร
เฮ้ยอย่าปิดปิดทำไม ปิดทำไม
Spike down A.
อุ้ยเหี้ย
ทิ้งหัว
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
โคตรเหี้ยเลย
ร้อยสี่
One enemy remaining.
ร้อยสี่เออ
เอ้ยเชี่ย
ไอ้เอ้ย
กูกูปวดใจกับไอ้
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องจีไม่ต้องจีไม่ต้องจีมันโอ้ไม่ต้องจีมันเรียบเราเราจีจีทำไม
แต่